สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้ SP พรพรมากับ การเปลี่ยนกรองอากาศของรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave 110i มาให้ได้รับชมนะคะ ลูกชายเป็นคนทำค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือไขควงค่ะ มีแบบสั้นกับแบบยาวนะคะ ก็มาลงมือทำขั้นตอนแรกก็ มาดูนะคะว่า กรองอากาศของรถ Honda Wave 110i อันนี้ก็อยู่บริเวณล้อหน้าของรถนะคะ ก็จะมีน็อตก็คลายน็อตออกมาเพื่อที่จะ เอาตัวแผ่นกรองอันเก่าออกมาค่ะ ก็คลายน็อตออกทุกตัวนะคะ บางตัวก็ จะต้องใช้ไขควงอันสั้นในการ คลายแล้วก็ถอดน็อตออกมาค่ะ ก็ ลูกชายเรียนจบช่างยนต์มาค่ะ ก็สามารถทำเองได้ กับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็เปลี่ยนแผ่นกรองอากาศนะคะ ก็คลายน็อตแล้วก็ถอดน็อตออกมา ก็น็อตของฝั่งซ้ายก็วางไว้ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็วางไว้ฝั่งขวาเลยค่ะ เวลาถอดออกมา ตอนประกอบเข้ากลับก็จะได้ไม่หลงว่าน็อตตัวนี้เป็นของ ตัวไหน ก็คลายน็อตออกมาเสร็จแล้วก็ ถอดตัวกรองอันเก่าออกมาค่ะ ก็เก็บเป็นคลิปวิดีโอมาให้ได้รับชม
มันติดบังล้อบังโคลนเนาะ
เผื่อได้เป็นประโยชน์กับบางท่านที่เข้ามาได้รับชมคลิปวิดีโอนะคะ นี่แผ่นกรองอันเก่าก็เอาออกมาแล้วก็ได้ลักษณะนี้ค่ะ
นี่คือสภาพที่ไม่ดีแล้ว
ใช่ มันก็ยังพอได้ ยังไม่ได้ตันมากแต่ก็เริ่มตัน ตัวนี้ก็ไม่แข็งยังนิ่มอยู่นะ
พอเอา กรองตัวเก่าออกมาแล้วก็ เช็ดคราบที่เลอะส่วนมากจะเป็นคราบน้ำมันค่ะ ก็ใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าเป็นผ้าก็ได้ค่ะ ทำความสะอาดให้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำกรองตัวใหม่ประกอบใส่เข้าไปค่ะ นี่ มาดูกรองอันตัวนี้กรองอันใหม่นะคะ สีก็จะดูสดใสแล้วก็ดูสะอาดค่ะ ส่วนอันเก่าที่เอาออกมาก็ จะติดคราบน้ำมัน ก็เดี๋ยวเปลี่ยนกันค่ะ
นี่ของแท้มันจะมีตรงนี้
อ๋อ
เรียกลายน้ำ
อ๋อลายน้ำ
ถ้าไม่มีว่างๆเปล่าๆแบบอย่างเงี้ย ของปลอม มันเหมือนกันนะแต่มันจะไม่มีพวก เนี่ยมันจะไม่มี
อ๋อเวลาซื้อต้องสังเกตตรงนี้ด้วย เวลาใส่ก็ประกอบเข้าแบบนี้ แล้วก็เอาสอดเข้ากลับไปที่เดิม
มันจะนานไหม
เอากรองใส่กลับเข้าที่เดิมเรียบร้อยก็ ใช้ไขควง ขัน น็อตหมุนเกลียวให้เรียบร้อย ครบทุกตัว แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยค่ะเปลี่ยน กรองอากาศของ Honda Wave 110i ที่เจ้าของรถก็สามารถทำเองได้ค่ะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ